เมนูมื้อนี้พี่น้องหมกหม้อปลานิลค่ะ ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่ผักชีลาว นี่ค่ะ หรือ หมกหม้อปลานิลเนี่ยสำหรับภาษากลางนะคะ แต่คนอีสานเขาจะเอิ้นว่า อูค่ะ อูป่าค่ะ นี่แหละค่ะ ปิดฝาอีกก่อนค่ะ มาเปิดผ้าอบอีกทีค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลานิลสองตัวตัวน้อยๆค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ พร้อมแซ่บแล้วค่ะทุกคนมาจ้ะมากินข้าวเที่ยงกับจูนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพ้อจูนแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้4:40 น.พี่น้องนี่แหละค่ะจูนอูปลานิลค่ะปลานิลตัวน้อยสองตัวนะคะเนาะหรือภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่าหมกหม้อปลานิลนะคะ มาพี่น้องมากินนำกันค่ะข้าวเหนียวอันเก่าเมื่อวาน The time now 20 minutes to 5 p.m. I'm going to have braised tilapia fish. Yeah, this one sticky rice, my leftover <laughs> sticky rice. Come join me, come come. มาพี่น้องมาข้าวเหนียวนี่ก็บ่อุ่นค่ะ เหลืออยู่นิดเดียว ตอนแรกจูนว่าสิกิน กับไอ้นี่ค่ะ ไอ้เดี๋ยวนึกซื้อกับข้าวเจ้า เลยอยากจะกินข้าวเหนียวให้หมด มาพี่น้องมาหอมหอม มะเขือ ในห้องครัว มันเย็นเย็นพี่น้อง <laughs> มันอากาศมันเย็นครับ ครับ ลูกโดด ลิ้นฟ้า เพกา เอาหัวก่อนค่ะมองจุดมัก ก็ห่อนอยู่ค่ะห่อนห่อน โอ้ย ปึ้งปง มันนัว มันเข้มข้นค่ะ กินก็พักได้ น้ำคุกคิกค่ะ น้ำพ่อเอาเจาะ กุ้ยช่าย แซ่บอีหลีค่ะ อาหารอีสานเครื่องปรุงบ่มีหลายหรอกค่ะแต่มันสิใส่พวกผักสมุนไพร เครื่องปรุงจุนปรุงนะคะผงชูรสเพราะเมนูแบบนี้ต้องใส่ผงชูรสค่ะ เกลือนิดนึง น้ำปลาร้า แซ่บ แต่ก็ใครชอบออกรสชาติน้ำปลาใส่น้ำปลาค่ะ แซ่บเลย จุนนี่มากนี่ออกรสชาติเกลือ ใบพาสเล่ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ ฝนค่ะ ทั้งเขาหิมะลงเหรอค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ กันมีปลาตัวน้อยๆบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็สิเฮ็ดแซ่บเด้เนาะ <laughs> ก่อนสินาเกี่ยวเขาไหมค่ะ ปลาขอน ดูดก็ดูดจำจุ๊บจุ๊บ น่าจะมาจากเวียดนามนะคะเนี่ย จนดูที่แพ็คแล้ว ไม่เห็นมีเขียนบอก เมื่อเช้าไปหาหมอค่ะอยู่ข้างบ้าน ประมาณทุ่มกว่าๆจุนสิไป หาอีกค่ะเพิ่นนัด ให้ไปสแกนหัวใจ สแกนคลื่นหัวใจ ตรวจหลายอย่างอยู่ค่ะ ก่อนสิพอปรึกษาสิมีลูกเนาะค่ะเนาะ เพกาอร่อย ผักชีลาว หอมๆพี่น้อง โชคดีครับจ้าจุนซื้อ มาจากปราก มะเขือ เช็ดมือก่อนค่ะ หลอดไฟเสีย เดี๋ยวแฟนเลิกงานมาก่อน จะให้ทำ ย่านจุดใส่หลอดเป็นหลุมไหมคะ หลุมละดอกละหลอดหลุมละดวงละดวงสนอก มักอีหลีแห่นหัวป่า <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง เหงือกปลา เคี่ยวให้ละเอียดก่อนค่ะ เดี๋ยวก้างจะติดคอ มันแซ่บ เปื่อยดีค่ะ ติดฟันแล้วพาสเลย กินแพะกาแบบจูนนี่มันสิอยู่โดนด้วยค่ะพี่น้อง ให้กินทางปลายมันก่อนค่ะ ทางเครือมันอย่าเพิ่งกินค่ะให้เอาจงไว้ อยู่ต้นอีหลีค่ะ เดี๋ยวจุนจะสังหารทีหลัง <coughs> นี่คือส่วนหาง เราจะกินส่วนกลางลำตัวก่อนค่ะ ตัวเล็กๆนี่สิละจุนมาก ตัวน้อยเป็นสีบานเฮ้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดแดดเดียว อยู่นี่คันจูนอยากได้หลายๆจูนสามารถสั่งได้ค่ะ อยู่ร้านจีนค่ะ เพิ่นสิเอามาให้ แต่มันหนาหนาวจูนบ่เฮ็ดหยังหรอกค่ะ มันเป็นหนาร้อนก่อน เอามาตากแดด เอามาเฮ็ดปลาแดกเนาะค่ะเนาะ ปลาแดกจูนมันหลายอยู่ค่ะ ปลาแดกโต หลายอยู่ กลางปลา พุงปลา อร่อยจริงๆ ลูกโดด แซ่บ แซ่บก็ว่าแซ่บ ไปใส่ไปใส่หมด อันนี้ไหมค่ะ ผักชีลาว ต้นหอมไทยจุนหลายจุนก็ใส่หลาย <laughs> ตอนมันมีเนาะค่ะเนาะ มีหลายก็ใส่หลายค่ะ เหลือกับนี่ค่ะข้าวเหนียว มาลุ้นค่ะจะหมดไหม ข้าวเหนียวค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วหมกลูกโดดหลายหลาย ก้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ง่ายมันขึ้นมากค่ะผัก เผ็ดละ คือน่าเลิกงานให้ผู้แฟนจุน มื้อเช้าเราไปทำงาน 11 โมงค่ะ ต้นหอม พอเราต้องไปโรงพยาบาลกับจูนค่ะคลินิกตรงนี้ เย่เป็นไทยแล้วค่ะหมด กินข้าวเหนียวซุมื้ออะไรก็สิเบื่อจูนน่ะ ขนาด หุงแค่2ถ้วยกาแฟกินตั้ง3มื้อ <laughs> ชดน้ำก่อนชดน้ำก่อน เข้มข้นค่ะ แซ่บพี่น้อง ไว้หลายๆเทื่อก่อนค่ะมันแซ่บ ได้ใจจุนครับพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ <laughs> โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้จุนต้องขอลาไปก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ